สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้จะเป็นการเรียนการสอน ศิลปะของชั้นป .5 นะครับ เรื่องการจัดจังหวะแบบการลดหลั่น เหมือนท่านนักเรียนที่เรียนออนไซต์จะเคยรู้อยู่แล้วครับว่าการจัดจังหวะแบบการลดหลั่นนั้นเป็นยังไงนะครับ ไม่ยากทำไม่ยาก จริงๆการจัดจังหวะเนี่ยมีหลายแบบ แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันก็คือแบบลดหลั่นนะครับ ก็คือ จากใหญ่ไปหาเล็กเดี๋ยวครูจะวาดรูปตรงนี้นะครับ คิดไม่หรอกวาดรูปส้มไว้ก่อนครับ ลดหลั่นก็คือว่าจากใหญ่สุดแบบนี้ แล้วก็ลดขนาดมันลงมานะครับ แล้วก็ไปเล็กสุดแบบนี้ อาจจะได้อีกสักอันหนึ่งนะครับ นี่ครับคือการจัดจังหวะแบบลดหลั่นนั่นเองนะครับ นะครับ ทีนี้อีกแบบหนึ่ง คือการจัดจังหวะแบบ เสมอกัน หรือเท่ากันนั่นเองทอเอาเท่าไม่เอกเท่า เท่ากันน่าจะเคยทำไปแล้วนะครับในใบงาน น่าจะเคยเห็นในใบงานไปแล้วเนาะเท่ากันก็คือเหมือนกัน รูปอะไรดี เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเอาเป็นแครอทนะครับ สมมุติ แครอท ก็คือภาพทั้งหมดนะครับ จะมีลักษณะที่ เหมือนกันหรือว่าคล้ายกันนั่นเอง ก็คือแบบเท่ากัน จะไม่ใหญ่ไม่เล็ก ดูให้มันเป็น แครอทนะครับอันนี้คือแบบเท่ากัน คือเหมือนกันเด๊ะๆนะครับ ต่อมา แบบสลับไปมา แบบสลับไปมา สลับ ไปมา โอ้โห ลายมือสุดยอดมาก แบบสลับไปมาก็คือ สมมุติเป็น สับปะรด สลับกับ มะม่วง อย่างนี้นะครับ มันก็จะสลับกันไปมานี้เป็นภาพสับปะรดกับมะม่วงสลับกัน มันจะเหมือนสับปะรดหมดเลยสับปะรดมีตรงนี้ นี่นะครับ สับปะรดกับมะม่วงสลับไปมา แบบนี้นะครับ นี่คือแบบสลับไปมา นี่คือแบบสลับไปมา อีกแบบหนึ่งแบบสุดท้ายนะครับ คือแบบ ไหลลื่น ไหลลื่นเหมือนคลื่นน้ำนะครับ ฟึบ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 แบบนี้ เอาสีอื่นดีกว่า สีน้ำเงิน แบบไหลลื่น ภาพพวกนี้จะเป็นภาพ เป็นภาพน้ำนะครับ เป็นน้ำทะเล แบบเป็นคลื่นที่มันไหลไปในทิศทางเดียวกัน เข้าใจใช่อย่างนี้จะเข้าใจง่ายกว่า นะครับ นี่คือแบบไหลลื่น ไหล ลื่น นะครับแบบไหลลื่น นะครับประมาณนี้นะครับ เรื่องนี้เหมือนจะเรียนไปแล้วใน ออนไซต์นะครับแล้วก็มาเรียนอีกนะครับเผื่อเพื่อนบางคน ออนไลน์ยังไม่ได้เรียนนะครับทีนี้งานประจำสัปดาห์นี้นะครับจะให้วาด ภาพการจัดจังหวะแบบ ลดหลั่น แบบลดหลั่นนั่นเองนะครับก็คือจากใหญ่ไปหาเล็กนะครับ แบบจากใหญ่ไปหาเล็ก เดี๋ยว อันนี้ไม่เอานะครับลบ อ้าวลบไม่ออก ไม่เป็นไรค้างไว้อย่างนี้ วาดภาพลดหลั่นแบบจากใหญ่ไปหาเล็กนะครับปึ๊บ 1 2แล้วก็ ระบายสีให้สวยงามนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับให้ วาดภาพการจัดจังหวะแบบลดหลั่นนะครับ แบบลดหลั่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ